ใช้ครีมทาหน้าทุกวันเนี่ยมีสารอันตรายผสมอยู่หรือเปล่าลองเช็คดู 1. พาราเบน สารกันบูดที่มักพบมากในแชมพู เครื่องสำอาง โลชั่น และครีมกันแดด เมื่อเราทาครีมไปบนผิวของเราเนี่ยพาราเบนเขาจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ ซึ่งนั่นจะไปกระทบต่อฮอร์โมนในร่างกายของเราสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะกระทบต่อการมีประจำเดือนค่ะ ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะกระทบต่อการผลิตอสุจิ ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยของเราเนี่ยยังอนุญาตให้ใช้พาราเบนอยู่นะคะ โดยใช้ในปริมาณที่กำหนดคือไม่เกินร้อยละ 0.1 แต่ถ้าเราใช้ทั้งหน้าทั้งตัวเนี่ยปริมาณรวมๆกันเนี่ยซิดว่าเกินปริมาณที่กำหนดไปเยอะเลย พาราเบนเป็นกลุ่มค่ะที่จะถูกเขียนเป็นนามสกุลไว้แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยอ่านให้ดีนะ 2 คือ SLS ฟองนุ่มฟูที่ทำให้เรารู้สึกสะอาดเป็นพิเศษ คุณสมบัตินี้เนี่ยทำให้เราล้างความมันบนใบหน้าหรือคราบติดจานออกได้แบบง่ายๆแต่ข้อเสียก็คือเจ้าสารเคมีตัวนี้ทำให้ผิวหนังของเราอ่อนแอลง ดังนั้นนะใครที่คิดว่าตัวเองล้างหน้าหมดจดแต่ยิ่งเป็นสิวได้ง่ายอะดูก่อนว่ามี SLS หรือเปล่า